พนันได้เลยว่าคุณคงเคยได้ยินเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาบ้าง อย่างไรก็ตาม ยังมีสามเหลี่ยมที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอีกแห่งที่สร้างความไม่สบายใจได้มากกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา นั่นคือสามเหลี่ยมบริดจ์วอเตอร์ที่อยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งเป็นจุดเล็กๆแต่เต็มไปด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติ นักสัตววิทยาลึกลับ ลอเรนโคแมน ได้คิดชื่อสามเหลี่ยมนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพื่ออธิบายพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ ซึ่งครอบคลุมบริเวณที่น่าขนลุกในเมืองแอบิงตัน รีโฮโบลต์ และฟรีทาวน์ ภายในอาณาเขตมีเมืองต่างๆ รวมถึงบริดจ์วอเตอร์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสามเหลี่ยม สำหรับผู้ที่อยากสำรวจ มันถึงขั้นมีหนังสือคู่มือที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่น่าขนลุกที่สุดในภูมิภาคนี้ด้วย คุณสามารถเริ่มการเดินทางได้ที่ถ้ำคิงฟิลิปในนอร์ตัน ตามตำนานเล่าว่าเมตาโคเมตหรือที่รู้จักกันในชื่อคิงฟิลิป ผู้นำเผ่าวัมปาโนอัก เคยมาเยี่ยมเยือนที่นี่ระหว่างการกบฏครั้งใหญ่ต่ออังกฤษในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย และตอนนี้เหล่าผู้กล้าบางคนได้สาบานว่า พวกเขาเคยเห็นแสงวิญญาณ และได้ยินเสียงกลองน่ากลัวในถ้ำ แต่หากคุณไม่ชอบล่าผี ลองไปที่หนองน้ำฮอกโกม็อกในสามเหลี่ยมบริดจ์วอเตอร์ดูไหม ผู้คนอ้างว่าเคยเห็นสัตว์ต่างๆมากมาย ตั้งแต่บิ๊กฟุตไปจนถึงนกยักษ์ และงูแถวแถวทะเลสาบ และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับไฟและแสงหลอนๆที่จะทำให้คุณขนลุกตลอดเวลา มันเหมือนกับมีปาร์ตี้สิ่งเหนือธรรมชาติเลยล่ะ หากคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญในชีวิตจริง คุณควรแวะไปที่หินแห่งความสันโดษในเมืองบริดจ์วอเตอร์ มันซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำนันคาเทสเซต โดยมีเรื่องราวหลอนๆย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย บาทหลวงท้องถิ่นได้สลักบทกวีปริศนาไว้บนหินก้อนนี้ และตลอดหลายปีที่ผ่านมา หินก้อนนี้ได้กลายเป็นจุดสนใจของนักล่าผีและผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ บ้านมอนสเตคริสโตโฮมสเตดที่ตั้งอยู่ในออสเตรเลีย ที่แม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนบ้านสไตล์ออสเตรเลียที่มีเสน่ห์ แต่ความจริงแล้วมีเรื่องหลอนๆซ่อนอยู่ เบื้องหลังประตูที่ปิดอยู่ซ่อนเรื่องราวน่ากลัวที่ทำให้บ้านแห่งนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นบ้านผีสิงที่หลอนที่สุดในออสเตรเลีย เดิมทีบ้านหลังนี้เป็นของคริสโตเฟอร์ครอลีย์ผู้สร้างเนื้อสร้างตัวจากการเป็นเจ้าของโรงแรมเรเวในจูนี เหตุการณ์น่าสยดสยองเกิดขึ้นในบ้านมอนสเตคริสโตโฮมสเตดครอบครัวครอลีย์อาศัยอยู่ในคฤหาสน์สไตล์วิกตอเรียนตอนปลาย ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นเมืองได้ โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นในตอนที่คริสโตเฟอร์เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ และอลิซาเบธภรรยาของเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หลังจากเจ้าของจากไป บ้านหลังดังกล่าวก็ทรุดโทรมลงและถูกทิ้งร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ต่อมาครอบครัวไรอันได้ซื้อบ้านหลังนี้และทำการซ่อมแซม และได้พบว่าไม่ได้มีแค่พวกเขาที่อยู่ในบ้าน เหตุการณ์ประหลาดๆ เช่นพฤติกรรมที่ผิดปกติของสัตว์ การเผชิญหน้ากับแสงลึกลับและวิญญาณ ทำให้ครอบครัวไรอันเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง ตามตำนานเล่าว่าวิญญาณอย่างน้อยสิบตนเตร็ดเตร่ไปมาในห้องโถงทางเดินของบ้าน คุณจะได้เจอวิญญาณหลากหลายในบ้านผีสิง เด็กน้อยที่ถูกพยาบาลปล่อยตกบันได แม่บ้านที่ตกลงมาจากระเบียง หรือเด็กเลี้ยงม้าที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า วิญญาณที่เห็นได้บ่อยที่สุดคือลูกชายของผู้ดูแลบ้าน ซึ่งถูกพบว่าถูกล่ามโซ่ไว้ข้างๆแม่ที่เสียชีวิต โดยเขาถูกล่ามโซ่ไว้เป็นเวลากว่าสี่ทศวรรษ ในปัจจุบัน บ้านหลังนี้เป็นที่พักพร้อมอาหารเช้า โดยให้บริการอาหารค่ำและจัดทัวร์ผีสิงที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวของบ้าน แขกผู้กล้าหาญสามารถเลือกพักค้างคืนในบ้านที่น่าขนลุกนี้ได้ ไร่ไมเทิลส์อยู่ในเมืองเซนต์ฟรานซิสวิลล์ที่เงียบสงบใกล้กับนิวออร์ลีน เป็นคฤหาสน์เก่าแก่ที่มีระเบียงกว้าง สามสิบแปด เมตร และโถงขนาดใหญ่ที่ประดับด้วยโคมระย้าคริสตัลฝรั่งเศสอันงดงาม คฤหาสน์หลังนี้มีอดีตอันมืดมน โดยมีผู้คน สิบ คนเสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้ ส่งผลให้มีรายงานการพบเห็นผีอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงโคลอี้ วิญญาณลึกลับที่สวมผ้าโพกหัวสีเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งคอยหลอกหลอนผู้มาเยือนในห้องของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเห็นผีอื่นๆอีก เช่นเด็กสาวที่มองผ่านหน้าต่าง เด็กน้อยที่กระโดดโลดเต้นบนเตียง ทหาร นักบวชหญิงวูดู และผีเจ้าของคนก่อน แม้จะได้ชื่อว่าเป็นบ้านผีสิงที่ผีดุที่สุดในอเมริกา แต่ไร่ไมเทิลส์ก็เปิดให้บริการเป็นที่พักพร้อมอาหารเช้าอันมีเสน่ห์เช่นเดียวกับ Monte Cristo Homestead โดยมีห้องทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ห้อง นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมทัวร์ผีสิงในระหว่างวัน หรือเลือกทัวร์ช่วงเย็นที่ได้รับความนิยมและน่าตื่นเต้นกว่า นอกจากนี้ ร้านอาหารภายในที่พักยังให้บริการอาหารสดส่งตรงจากท้องถิ่นแก่แขกอีกด้วย โรงอุปรากรรูปร่างเกือกม้าสไตล์อิตาลีในเมืองซานฮวน ประเทศเปอร์โตริโก สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถือเป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมของเมืองนี้มาเป็นเวลากว่าศตวรรษ แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่โรงอุปรากรตาเปียก็เป็นสถานที่ที่ต้องไปเยี่ยมชมให้ได้ เนื่องจากมีสถาปัตยกรรมที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ ตามตำนานท้องถิ่น โรงอุปรากรแห่งนี้ถูกสิงโดยวิญญาณสองตน ตนแรกเป็นผู้หญิงในชุดสีแดงที่ปรากฏตัวตรงที่นั่ง หนึ่งศูนย์ห้า ก่อนจะหายตัวไป ส่วนอีกตนเป็นนักแสดงที่ตกเวทีเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในปี หนึ่งพันแปดร้อย ว่ากันว่าเธอทำการแสดงแม้ไม่มีคนดูก่อนจะหายตัวไป มีคนบอกว่าวิญญาณของเธอวนเวียนอยู่ในโรงอุปรากร มีร้องเพลงบนเวทีเป็นครั้งคราว และทำให้ประตูหลังเวทีปิดลงอย่างแรง แม้ว่าเรื่องผีเหล่านี้จะไม่สามารถยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่ประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สองร้อย ปีของโรงอุปรากรแห่งนี้ทำให้เกิดการคาดเดากันต่อไป ปราสาทกู๊ดโฮปเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดในแอฟริกาใต้ สร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก และ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยทหาร กลาสีเรือ และอื่นๆ จุดประสงค์หลักคือเพื่อปกป้องคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น แต่กลับกลายเป็นว่าสถานที่นี้ทำให้ทุกคนที่มาเยี่ยมชมหวาดกลัว คุณอาจพูดได้ว่ามันเป็นเพียงจินตนาการและไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ มีหลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงและฝีเท้าในคุกใต้ดิน นอกจากนี้ยังมีการเล่าว่าระฆังในหอระฆังจะดังเป็นบางครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วระฆังไม่สามารถดังได้ เนื่องจากหอคอยแห่งนี้ถูกก่ออิฐปิดเมื่อหลายศตวรรษก่อน อย่างไรก็ตาม มีตำนานที่อธิบายถึงเสียงระฆังที่น่าขนลุกนี้ พวกเขากล่าวว่าทหารคนหนึ่งจบชีวิตตัวเองที่นั่น และวิญญาณของเขายังคงทำให้ระฆังเกิดเสียง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่น่ากลัวกว่านี้ก็มี มันมีหมาผีตัวสีดำที่ชอบทำให้คนตกใจ ผู้ชายตัวสูงเรืองแสงที่กระโดดลงมาจากกำแพง และมีแม้แต่ผู้หญิงจากศตวรรษที่ สิบแปด ที่ยังคงคอยต้อนรับแขกคนสำคัญ ปัจจุบัน ปราสาทแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางทหารและเป็นสถานที่จัดพิธีต่างๆ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ซึ่งรอให้ถูกเปิดเผยอยู่ ปราสาทฝรั่งเศสแห่งนี้ซึ่งรู้จักกันในนามยักษ์แห่งลุ่มแม่น้ำลัว เป็นปราสาทที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง มันมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น มีห้องทั้งหมด สองร้อยสี่ ห้อง และมีห้องจัดแสดงภาพเหมือนมากมาย และยังมีโรงอุปรากรที่จุคนได้ สองร้อย คนด้วย เดิมทีแล้วปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการในศตวรรษที่ สิบเอ็ด และราชวงศ์ก็เคยมาที่นี่ด้วย แต่เรื่องราวก็เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ เพราะดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผีสิง ซึ่งก็คือเลดี้สีเขียว หรือที่เรียกกันว่าลาดามแวด ว่ากันว่าเธอเป็นลูกนอกสมรสของพระเจ้าชาวที่เจ็ด แล้วเรื่องราวของเธอก็จบลงอย่างน่าเศร้าในศตวรรษที่ สิบห้า เมื่อสามีของเธอจบชีวิตเธอเพราะจับได้ว่านอกใจ ผู้คนอ้างว่าพวกเขาได้เห็นร่างผีของเธอในหอคอยโบสถ์ในชุดสีเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ เธอมีดวงตากลวงโบและไม่มีจมูก บางคนถึงขนาดบอกว่าได้ยินเสียงเธอคร่ำครวญไปทั่วปราสาท ปัจจุบัน ปราสาทแห่งนี้ได้กลายเป็นโรงแรมหรูหราที่จัดงานเจ๋งๆต่างๆ เช่นตลาด แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะพักค้างคืนที่นั่น ห้องพักนั้นหรูหราพอตัวเลยล่ะ มาต่อกันที่ Ancient Labyrinth สถานที่ที่ความมืดมิดซ่อนตัวอยู่ทุกมุม และวิญญาณแห่งอดีตที่กระตือรือร้นอยู่เสมอ เสียงกระซิบก้องไปทั่วโถง พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ได้ยินอยู่ไกลๆ และความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ประหนึ่งมีนิ้วมือเย็นเฉียบมาสัมผัสผิวของคุณ มีเงาเต้นรำท่ามกลางแสงเทียนที่สั่นไหว ทอดเงารูปร่างน่าขนลุกบนผนังโบราณที่ประดับด้วยสัญลักษณ์น่าขนลุกจากในอดีต เมื่อคุณก้าวเข้าไปที่นี่ อุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้คุณรู้สึกหนาวสั่นจนเสื้อผ้าหลายชั้นก็ไม่อาจคลายหนาวได้ วิญญาณที่ล่องลอยไปมาตรงทางเดินเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่หลงทาง แล้วรอคอยการแก้แค้น หรือไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ในห้องของบิชอปซึ่งเป็นห้องที่มีผีมากที่สุดในบรรดาห้องทั้งหมด มีพลังงานกดดันบีบคั้นราวกับมีกำแพงบีบคุณอยู่ แต่ถึงแม้โรงเตี๊ยมจะเต็มไปด้วยความน่ากลัวและน่าสยองขวัญ แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากหลงใหลในความน่าขนลุกของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ ราวกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ พวกเขาแสวงหาความตื่นเต้นจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก และตื่นเต้นที่ได้สัมผัสถึงการมีอยู่ของสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างใกล้ชิด